สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเปิดคลื่นคุยข่าว คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ เรื่องราวแรกในวันนี้นะคะ เราจะได้มาติดตามภารกิจท่านองคมนตรี ที่ได้มีการติดตามตรวจเยี่ยมโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษเป็นวันที่2โดยทางด้านนายจรัญธาดากนสูตร องคมนตรี ประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ พร้อมด้วยนายประวัตินวามรัตน์เลขาธิการกปร.และคณะอนุกรรมการ ได้เดินทางไปยังโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยตาจูอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลกันทรอม อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ เพื่อติดตามตรวจเยี่ยมโครงการ โดยรับฟังสรุปผลการดำเนินงานและบริหารจัดการน้ำของโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยตาจูจากผู้แทนกรมชลประทาน โอกาสนี้ได้มอบพันธุ์ปลาแก่ตัวแทนกลุ่มผู้ใช้น้ำ พร้อมพบปะราษฎรและเยี่ยมชมสภาพพื้นที่โครงการ รวมถึงปล่อยพันธุ์ปลาลงอ่างเก็บน้ำเพื่อแพร่ขยายพันธุ์เป็นแหล่งอาหารโปรตีนให้กับราษฎรต่อไปโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยตาจูอันเนื่องมาจากพระราชดำรินี้นะคะ ก็ถือเป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระราชทานพระราชดำริไว้เมื่อวันที่ 22 กันยายน 2529 เพื่อเป็นแหล่งน้ำสนับสนุนการทำเกษตรให้กับราษฎรในพื้นที่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาในเขตอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยตาจูก่อสร้างแล้วเสร็จตั้งแต่ปี 2538 สามารถส่งน้ำให้ราษฎรสำหรับอุปโภคบริโภคและพื้นที่การเกษตรในช่วงฤดูฝน 13,000 ไร่ และช่วงหน้าแล้ง 11,000 ไร่ ครอบคลุมพื้นที่ 3 ตำบลได้แก่ ตำบลกันทรอม ตำบลโนนสูง และตำบลห้วยจันทร์ปัจจุบันมีการจัดตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำประเภทกลุ่มบริหารจำนวน 2 กลุ่ม ประกอบด้วยผู้ใช้น้ำชลประทานคลองส่งน้ำสายใหญ่ฝั่งขวา และกลุ่มผู้ใช้น้ำชลประทานคลองส่งน้ำสายใหญ่ฝั่งซ้าย มีสมาชิกจำนวน 309 คน อาสาสมัครชลประทานจำนวน 5 คน จากการทำงานเป็นทีมของโครงการชลประทานศรีสะเกษโดยมีเกษตรกรเข้ามามีส่วนร่วม ประกอบกับกลุ่มผู้ใช้น้ำมีความเข้มแข็ง ทำให้ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งจากการเข้าประกวดและแข่งขันในระดับกรมชลประทานที่มีโครงการชลประทานทุกจังหวัดทั่วประเทศเข้าร่วมการแข่งขันในปี 2559 ซึ่งสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่ข้าราชการของโครงการชลประทานศรีสะเกษและกลุ่มผู้ใช้น้ำที่ปฏิบัติงานในท้องถิ่นนอกจากนี้โครงการชลประทานศรีสะเกษได้มีแผนงานด้านการต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในด้านต่างๆเพื่อสืบสานรักษาต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จากนั้นองคมนตรีและคณะได้เดินทางไปยังบ้านนายไพโรจน์มีวงศ์หมู่ที่ 8 ตำบลกันทรอม อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษประธานกลุ่มบริหารการใช้น้ำชลประทานคลองส่งน้ำสายใหญ่ฝั่งซ้าย ซึ่งเดิมประกอบอาชีพล้างจานที่กรุงเทพมหานคร ต่อมาได้เลื่อนตำแหน่งเป็นพ่อครัวในโรงแรมรวมระยะเวลา 15 ปี จากนั้นได้ไปทำงานต่อที่ประเทศจีนเป็นเวลา 2 ปี พอมีเงินเก็บเป็นทุนในการสร้างบ้านจึงหวนกลับมาเพื่อทำการเกษตรเมื่อปี 2554 โดยทำนาและปลูกยางพาราและกล้วยบริเวณคันนา อาศัยน้ำจากริมห้วย แต่เนื่องจากริมห้วยเก็บน้ำไม่อยู่ ดังนั้นจึงคิดหาวิธีทำการเกษตรใหม่ในปี 2557 พอมีทุนจึงทำการปรับเปลี่ยนพื้นที่นาจากเดิม ทำนาทั้งหมดมาเป็นปลูกไม้ผล ประกอบกับเข้าไปศึกษาดูงานจากโครงการศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์อันเนื่องมาจากพระราชดำริจากนั้นในปี 2558 สำนักงานส่งเสริมการเกษตรจังหวัดศรีสะเกษ สังกัดสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาเกษตรที่ 7 นครราชสีมา ส่งไปศึกษาดูงานณเมืองดาวิน ประเทศออสเตรเลีย เกี่ยวกับการปลูกไม้ผลแปลงใหญ่ระยะเวลา 1 สัปดาห์ ในปี 2560 จึงได้มีการทำเกษตรแบบผสมผสานโดยแบ่งพื้นที่ทั้งหมดเป็นจำนวน 12 ไร่ แบ่งเป็นทำนา 3 ไร่ สระน้ำ 3 ไร่ไม้ผลทุเรียน 1 ไร่ มะม่วง 3 ไร่ และอีก 2 ไร่ปลูกยางนา ไผ่มะฮอกกานี และพยุง นอกจากนี้ยังมีเลี้ยงโคกระบือไก่พื้นบ้านและเป็ดไข่ ทำให้มีรายได้ต่อเนื่องจากการทำเกษตรแบบผสมผสานต่อปี ได้แก่ยางพารา 20,000 บาท การประมง 30,000 บาท โคกระบือ 30,000 บาท และพืชผักผลไม้ 20,000 บาทโอกาสนี้องคมนตรีได้มอบปัจจัยการผลิตให้แก่เกษตรกรต้นแบบ และเยี่ยมชมบูธผลผลิตของกลุ่มเกษตรกรที่ได้รับผลประโยชน์จากโครงการที่นำมาจัดแสดงในครั้งนี้ และนี่ก็คือภารกิจนะคะท่านองคมนตรีที่ได้มีการตรวจเยี่ยมโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะและเรื่องราวต่อมาค่ะคุณผู้ฟังคะเรามาดูกันที่ผลของการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะที่ได้มีการคืนความเป็นธรรมค่ะอนุมัติหลักการในการร่างกฎกระทรวงนะคะคุ้มครองสิทธิของผู้เสียหายในความผิดมูลฐานเปิดช่องร้องขอรับทรัพย์สินคืนแล้วก็ชดใช้ในคดีฟอกเงินกรณีที่ไม่ได้มีความผิดนะคะโดยทางด้านนางสาวทิพานันท์สิริชนะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยผลการประชุมคณะรัฐมนตรีที่ผ่านมาค่ะโดยทางคณะรัฐมนตรีก็มีการอนุมัติหลักการร่างกฎกระทรวงการคุ้มครองสิทธิของผู้เสียหายในความผิดมูลฐานตามที่สำนักงานคณะกรรมการปราบปรามการฟอกเงินเสนอเพื่อประโยชน์ในการคุ้มครองสิทธิของผู้เสียหายโดยกำหนดระยะเวลาหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไข ในกระบวนการคุ้มครองสิทธิ์ของผู้เสียหายที่ได้รับการเสียหายโดยตรงจากการกระทำผิดมูลฐานตามกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินที่มี 21 ลักษณะความผิดโดยผู้เสียหายที่ไม่มีส่วนร่วมในการกระทำความผิดจะมีสิทธิ์ในการได้รับทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดคืนหรือชดใช้คืนรวมถึงได้รับการชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดแก่ชีวิตร่างกายจิตใจเสรีภาพอนามัยหรือชื่อเสียงสาระสำคัญของร่างกฎกระทรวงนี้นะคะข้อแรกค่ะเป็นหลักเกณฑ์วิธีการเงื่อนไขและระยะเวลาในการยื่นคำร้องให้ผู้เสียหายยื่นคำร้องดังกล่าวภายใน 90 วันนับแต่วันที่สำนักงานคณะกรรมการปราบปรามการฟอกเงินประกาศในราชกิจจานุเบกษาในสื่ออิเล็กทรอนิกส์ของปปง.เพื่อแจ้งให้ผู้เสียหายยื่นคำร้องเพื่อขอรับคืนหรือชดใช้คืนหรือชดใช้ค่าเสียหายจากทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดโดยคำร้องจะต้องระบุข้อความให้ถูกต้องครบถ้วนพร้อมทั้งแนบหลักฐานที่แสดงถึงการเป็นผู้เสียหายในความผิดมูลฐานและสามารถยื่นคำร้องด้วยตนเองทางไปรษณีย์หรือช่องทางอื่นตามที่เลขาธิการปปง.ประกาศกำหนดและยังได้กำหนดให้บุคคลอื่นสามารถยื่นคำร้องแทนผู้เสียหายได้ในกรณีที่ผู้แทนโดยชอบธรรมกรณีผู้เสียหายเป็นผู้เยาว์ผู้อนุบาลในกรณีผู้เสียหายเป็นคนไร้ความสามารถทายาทกรณีผู้เสียหายถึงแก่ความตายบุคคลซึ่งได้รับการแต่งตั้งหรือมอบหมายเป็นหนังสือจากผู้เสียหายข้อ 2 วิธีการพิเศษในการตรวจสอบและการรวบรวมข้อเท็จจริงเกี่ยวกับผู้เสียหายในความผิดบางมูลฐานคือการค้ามนุษย์และความผิดมูลฐานที่เกิดนอกราชอาณาจักรโดยให้พนักงานเจ้าหน้าที่ที่มีหนังสือสำหรับความผิดมูลฐานเกี่ยวกับการค้ามนุษย์และการบังคับใช้แรงงานหรือบริการหรือหน่วยงานของรัฐต่างประเทศที่รายงานสำหรับความผิดมูลฐานที่เกิดขึ้นนอกราชอาณาจักรเพื่อขอทราบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับผู้เสียหายและความเสียหายและสถานการณ์ดำเนินคดีตามกฎหมายเพื่อเรียกร้องค่าเสียหายนั้นข้อ 3 การเสนอเรื่องต่อคณะกรรมการธุรกรรมและพนักงานอัยการเมื่อได้รับคำร้องถูกต้องครบถ้วนแล้วให้พนักงานเจ้าหน้าที่ตรวจสอบและรวบรวมข้อเท็จจริงเกี่ยวกับผู้เสียหายและความเสียหายโดยเร็วและจัดทำรายงานพร้อมความเห็นต่อเลขาธิการปปง.เพื่อให้ความเห็นชอบในการเสนอเรื่องให้คณะกรรมการธุรกรรมพิเศษและมีมติเห็นชอบให้ส่งเรื่องให้พนักงานอัยการยื่นคำร้องเพื่อขอให้ศาลมีคำสั่งให้นำทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดไปคืนหรือชดใช้คืนแก่ผู้เสียหายและให้พนักงานเจ้าหน้าที่ที่มีหนังสือแจ้งมติของคณะกรรมการและธุรกรรมและสิทธิในการขอให้ทบทวนมติให้แก่ผู้เสียหายบุคคลอื่นหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทราบโดยทางไปรษณีย์ตอบรับหรือไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ข้อ 4 การจัดการทรัพย์สินเพื่อคืนหรือชดใช้ค่าเสียหายให้แก่ผู้เสียหายเมื่อศาลได้มีคำสั่งพิพากษา หรือคำสั่งถึงที่สุดให้นำทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำผิดไปคืนหรือชดใช้คืนหรือชดใช้ค่าเสียหายให้แก่ผู้เสียหายให้ปปง.ดำเนินการโดยเร็วและนั่นก็คือในส่วนของการคืนความเป็นธรรมนะคะให้กับผู้ที่เสียหายในความผิดมูลฐานก็มีการเปิดช่องให้ร้องขอรับทรัพย์สินคืนชดใช้ในคดีฟอกเงินแล้วก็กรณีที่ไม่มีความผิดค่ะและเรื่องราวต่อมานะคะคุณผู้ฟังคะเรามาดูกันที่คณะรัฐมนตรีค่ะมีความเห็นชอบร่างแผนปฏิบัติการด้านสมุนไพรแห่งชาติฉบับที่2นะคะประจำปี 2566 ถึง 2570 ค่ะโดยทางด้านนางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงที่ประชุมคณะรัฐมนตรีที่ผ่านมาได้มีการเห็นชอบร่างแผนปฏิบัติการด้านสมุนไพรแห่งชาติฉบับที่2ตามที่คณะกรรมการนโยบายสมุนไพรแห่งชาติเสนอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำแผนปฏิบัติการด้านสมุนไพรไปดำเนินการตามขั้นตอนที่เกี่ยวข้องต่อไปสำหรับร่างแผนปฏิบัติการด้านสมุนไพรฉบับที่2นี้ทางกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกได้จัดทำขึ้นมาเพื่อดำเนินการต่อเนื่องจากแผนฉบับที่1ซึ่งสิ้นสุดลงในปี 2564 โดยการขับเคลื่อนตามแผนจะก่อให้เกิดการผลิตสมุนไพรที่ได้มาตรฐานมีคุณภาพและสร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่ผลิตภัณฑ์สมุนไพรส่งเสริมความเชื่อมั่นในการใช้สมุนไพรรวมทั้งเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันด้านการตลาดทั้งในและต่างประเทศอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบนำมาซึ่งความมั่นคงทางสุขภาพและเศรษฐกิจของประเทศในส่วนของแผนปฏิบัติการด้านสมุนไพรฉบับที่2นี้นะคะก็ประกอบไปด้วย5ยุทธศาสตร์ซึ่งก็จะเชื่อมโยงกับการพัฒนาสมุนไพรตลอดห่วงโซ่คุณค่าหรือ supply chain ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำของอุตสาหกรรมสมุนไพรเริ่มจากต้นน้ำยุทธศาสตร์ที่1คือการส่งเสริมการผลิตและแปรรูปวัตถุดิบสมุนไพรที่มีคุณภาพและมาตรฐานเป้าหมายคือวัตถุดิบที่ได้มาตรฐานมีคุณภาพตรงกับความต้องการของตลาดมุ่งเน้นการนำเทคโนโลยีมาสู่การพัฒนากระบวนการต้นน้ำมีตัวชี้วัดผลลัพธ์เช่นปี 2570 พื้นที่ปลูกสมุนไพรได้มาตรฐานเพิ่มขึ้นไม่น้อยกว่า 50,000 ไร่แผนที่ความเหมาะสมของที่ดินสำหรับพืชสมุนไพรเพิ่มขึ้น 30 พืชกลุ่มเกษตรกรหรือวิสาหกิจชุมชนแปรรูปสมุนไพรที่มีคุณภาพได้มาตรฐานเบื้องต้นรวมถึงผลิตสมุนไพรครบวงจรตลอด supply chain เกษตรกรหรือสถาบันเกษตรกรที่ได้รับการส่งเสริม5% สามารถเข้าสู่ตลาดออนไลน์ในส่วนของระดับกลางน้ำนะคะก็คือยุทธศาสตร์ที่2ได้แก่การพัฒนาและการเสริมสร้างศักยภาพของผู้ประกอบการและอุตสาหกรรมสมุนไพรตลอดห่วงโซ่อุปทานมีเป้าหมายในการเน้นการสร้างศักยภาพของผู้ประกอบการรายย่อยพัฒนาระบบนิเวศที่เอื้อต่อการพัฒนาอุตสาหกรรมสมุนไพรของประเทศและมุ่งเป้าพัฒนาสารสกัดเพื่อลดการนำเข้าและทำให้ประเทศสามารถเติบโตเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมสมุนไพร มีตัวชี้วัดผล ได้แก่การขยายตัวของอุตสาหกรรมสารสกัดระดับอุตสาหกรรมชั้นสูงเพิ่มขึ้นอย่างน้อย5% ในปี 2570 มีมาตรฐานสารสกัดที่ได้รับการยอมรับและนำไปใช้ในอุตสาหกรรมเพิ่มขึ้นอย่างน้อย10% ผู้ประกอบการอุตสาหกรรมโดยเฉพาะ SME มียอดขายเพิ่มขึ้น10%สำหรับระดับปลายน้ำนะคะก็ประกอบไปด้วยยุทธศาสตร์ที่ 3 คือการส่งเสริมการตลาดผลิตภัณฑ์สมุนไพรเป้าหมาย คือการขยายขอบเขตการรับรู้คุณค่าของสมุนไพรผ่านอาหารและวัฒนธรรม ตลอดจนการสร้างความเชื่อมั่นของผลิตภัณฑ์สมุนไพรจากประเทศไทย ด้วยตราสัญลักษณ์คุณภาพที่มีตัวชี้วัดผลลัพธ์ได้แก่มีการขับเคลื่อนสมุนไพรควบคู่กับอาหารไทย การส่งออกผลิตภัณฑ์สมุนไพรไปในอาเซียนเพิ่มขึ้น10% ต่อปี สามารถสร้างการรับรู้การยอมรับตราสัญลักษณ์สมุนไพรคุณภาพ และยุทธศาสตร์ที่ 4 คือการส่งเสริมและบริโภคผลิตภัณฑ์สมุนไพรอย่างเหมาะสม เป้าหมายคือผู้บริโภคมีทัศนคติที่ดีต่อผลิตภัณฑ์สมุนไพร มีระบบการขึ้นทะเบียนผลิตภัณฑ์ที่เอื้อต่อการพัฒนาทางเศรษฐกิจและสมุนไพรเป้าหมาย ประสบความสำเร็จทางการตลาด มีตัวชี้วัดผล เช่น ผลิตภัณฑ์สมุนไพรขึ้นทะเบียนอย่างน้อย10%ในปี 2570 จำนวนการสั่งใช้ยาจากสมุนไพรในระบบสาธารณสุขเพิ่มขึ้นอย่างน้อย10% ในปี 2570 จำนวนยาสมุนไพรเข้าสู่บัญชีหลักแห่งชาติด้านสมุนไพรบัญชีนวัตกรรมอย่างน้อย 50 รายการในปี 2570 สำหรับยุทธศาสตร์ที่ 5 นะคะก็คือการพัฒนาระบบนิเวศที่สนับสนุนการขับเคลื่อนการพัฒนาสมุนไพรไทยอย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืนจะเป็นกรอบที่สนับสนุนการพัฒนาสมุนไพรได้ตลอดห่วงโซ่การผลิต โดยมีเป้าหมายก็คือการนำงานวิจัยและนวัตกรรมมาเป็นกลไกในการต่อยอด และสร้างมูลค่าของอุตสาหกรรมสมุนไพร มีตัวชี้วัดผล เช่น มูลค่าเศรษฐกิจที่เกิดจากผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่พัฒนาขึ้นจากงานวิจัยและนวัตกรรม เพิ่มขึ้นไม่น้อยกว่า10% ในปี 2570มูลค่าการบริการและการบริโภคผลิตภัณฑ์สมุนไพรในจังหวัดเมืองสมุนไพรขยายตัว5% จำนวนรายการผลิตสมุนไพรใหม่ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนผลิตภัณฑ์และสามารถจำหน่ายได้จริงไม่น้อยกว่า 25 ผลิตภัณฑ์ภายในปี 2570 สำหรับการขับเคลื่อนตามแผนปฏิบัติการด้านสมุนไพรฉบับที่ 2 นี้นะคะก็จะต้องอาศัยความร่วมมือของทั้งภาครัฐเอกชนชุมชนภาคประชาสังคมมหาวิทยาลัยและสถาบันวิจัยเครือข่ายทั้งในและต่างประเทศมีความเกี่ยวข้องกับภารกิจของหลายกระทรวงจึงได้มีการกำหนดนะคะการเชื่อมโยงการทำงานของหน่วยต่างๆให้เป็นเอกภาพทั้งกลไกเชิงนโยบายการขับเคลื่อนสู่การปฏิบัติกลไกการติดตามในส่วนของค่าใช้จ่ายตามแผนนั้นเนื่องจากด้วยแผนมีโครงการสำคัญที่ส่งต่อการบรรลุตามแผนปฏิบัติการรวม 61 โครงการหน่วยงานร่วมบูรณาการรวม 53 หน่วยงานรวมงบประมาณที่รองรับการดำเนินงาน 4,159.64 ล้านบาท ซึ่งจะได้รับการจัดสรรงบประมาณแผ่นดินเพื่อนำไปสู่ผลสัมฤทธิ์ตามแผนต่อไปค่ะ นั่นก็คือในส่วนของการเห็นชอบนะคะในส่วนของร่างแผนปฏิบัติการด้านสมุนไพรแห่งชาติฉบับที่2ค่ะ และเรื่องราวต่อมาค่ะคุณผู้ฟังคะเรามาดูกันที่การเดินหน้าโครงการบริการ 5G สำหรับลูกค้าองค์กรค่ะ ซึ่งเบื้องต้นภายใน 6 ปีนี้นะคะ ก็เล็งว่าจะให้บริการแบบ private 5G Network 438 องค์กรด้วยกันค่ะ โดยใช้กรอบวงเงินตลอดโครงการ 14 ปีนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ 6,705.6 ล้านบาทค่ะ โดยทางด้านนางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะก็พูดถึงหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีที่ผ่านมาค่ะ ก็มีการอนุมัติหลักการที่บริการ 5G สำหรับลูกค้าองค์กรของบริษัทสำหรับลูกค้าองค์กรของบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนนะคะ ก็มีการกำหนดกรอบวงเงินเอาไว้ 4,964.30 ล้านบาท แล้วก็รับทราบกรอบวงเงินค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานค่ะอยู่ที่ 1,741.3 ล้านบาท รวมแล้วโครงการใช้ระยะเวลา 14 ปีเนี่ยนะคะ เป็นกรอบวงเงิน 6,705.6 ล้านบาทค่ะ โดยโครงการนี้เนี่ยก็เกิดขึ้นจากการที่บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนเนี่ยนะคะ เข้าร่วมประมูลเมื่อปี 2563 ที่ผ่านมา โดยมีกลุ่มเป้าหมายองค์กรที่จะรับบริการตามโครงการเนี่ย 6 ปี ก็คืออยู่ที่ 438 รายค่ะ ได้แก่หน่วยงานของภาครัฐนะคะ 11 ราย กลุ่มโรงพยาบาล 47 รายค่ะ กลุ่มสถาบันการศึกษา 30 ราย แล้วก็โรงงานอุตสาหกรรมและพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษนะคะ หรือว่า EEC เนี่ย 350 ราย ให้บริการ 3 กลุ่มค่ะ ได้แก่บริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงแบบประจำที่นะคะ แล้วก็ให้บริการเชื่อมต่อในพื้นที่จำกัดค่ะ เช่นโรงงานอุตสาหกรรม ท่าเรือขนส่ง ท่าอากาศยาน และสุดท้ายค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของบริการเพื่อสนับสนุนการบริการสาธารณะ และการบริการภาครัฐ เพื่อสนับสนุนแนวทางการพัฒนารัฐบาลดิจิทัลนะคะ เศรษฐกิจดิจิทัล เมืองอัจฉริยะ แล้วก็ Digital Thailand ค่ะโดยโครงการนี้นะคะก็จะเน้นบริการ 5G ลักษณะเฉพาะแบบองค์กรหรือว่า private 5G Network ที่ออกแบบตามความต้องการให้การใช้งานต่างๆ โดยที่บริษัทโทรคมนาคมจำกัดมหาชนเนี่ยนะคะก็จะมีการลงทุนงานที่เป็นลักษณะของโครงการแบบเป็นรายๆไปนั่นก็คือเป็น Project Base เมื่อมีโอกาสทางธุรกิจที่มีลูกค้าแน่นอน แล้วก็มีรูปแบบการดำเนินงาน ซึ่งประกอบด้วยการลงทุนพัฒนาระบบ โครงข่ายหลัก และก็อุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการลงทุน พัฒนาสถานีฐานเทคโนโลยี 5G แล้วก็การให้บริการ Business Solution เนี่ยนะคะ ทั้งนี้การดำเนินการนี้ก็จะต้องมีส่วนในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานโครงข่ายโทรคมนาคม และก็การบริการดิจิทัล ซึ่งก็จะเป็นการสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเมืองอัจฉริยะ การพัฒนาอุตสาหกรรม 4.0 การพัฒนาแรงงานดิจิทัลนะคะ พื้นที่พัฒนาพิเศษ และ 5G ก็จะยังสามารถต่อยอดการพัฒนาการศึกษา การแพทย์และเทคโนโลยีเสมือนจริง รวมไปถึงการเพิ่มทางเลือกให้กับลูกค้าองค์กรที่ต้องการใช้บริการ 5G ต่อด้วยนะคะก็ถือว่ายุคนี้เนี่ยเป็นยุคของดิจิตอลอย่างแท้จริงนะคะ รวมถึงสอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลยุคดิจิตอลในยุคนี้ด้วยค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการเปิดคลื่นคุยข่าวลงแล้ว หากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลัง สามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย